สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kimmi channel นะคะ วันนี้นะคะคิมจะพาทุกคนมาดูร้านกาแฟบ้านไผ่นะคะ ก็จะเป็นกาแฟ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนในตัวเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนของเรานะคะ ก็จะมาแนะนำร้านกาแฟให้กับเพื่อนๆรู้จักกันนะคะตามมาเลยค่ะ นี่นะคะร้านกาแฟบ้านไผ่นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นประตูหน้าร้านของเขานะคะ ก็จะเต็มไปด้วยแบบว่า อันนี้ก็จะเป็นเมนูสำหรับเครื่องดื่มนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันเลยดีกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ก็จะเป็นมันจะเป็นห้องแอร์นะคะทุกคน ภายในบรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลย และตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ที่เขานิยมมาถ่ายรูปกันนะคะ ก็คือเป็นป้ายของเขาเลยนี่ไงกาแฟบ้านไผ่นะคะ ก็จะมานั่งถ่ายรูปสวยๆกันตรงนี้นะคะ เชิญเลย อ่ะพอแล้ว วันนี้มีเมนูอะไรนำเสนอเป็นพิเศษคะ
กาแฟบ้านไทย
<laughs> กาแฟบ้านไผ่
ลองดูไหม
เป็น signature ของร้านนะคะกาแฟบ้านไผ่นะคะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าวันนี้เราไม่กินกาแฟนะคะ เราจะกิน
กินอะไรเอ่ย
นมสดนะคะ เพราะเราชอบกินนมนะคะ เอานมสดนะคะหนึ่งแก้ว
ได้เลยค่ะ
ไอเมนู กินอะไร และเดี๋ยวเราจะพามาดูวิธีการชงนะคะ คนชงก็นี่ไงค่ะอ๋อไม่ใช่ผิดคนคนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการชงนะคะ อันดับแรกก็
ลาเต้
ใส่โกโก้โอเค
ก็โกโก้นะคะ
อันนี้คือโกโก้นะคะ ใส่น้ำร้อนอุณหภูมิเท่าไหร่คะ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะมาทำการคนเลยทำการคนเลย แก้วชา เราก็จะทำกันตวงนะคะทุกคน ใส่นม สู้เอาหวานไหม
เอาแบบธรรมดา
ฮะ
เอาธรรมดา
หวานธรรมดา หวานธรรมดานี่ใส่นมเท่าไหร่นะพี่
30
โอ้อันนี้35
อ่าเนี่ย
30ใส่นมเข้าไปนะคะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่านม
นมข้นจืดค่ะ
นมข้นจืด และอันนี้จะเป็นนมสดของดิฉันเอง
อ๋ออันนี้จะ
นะคะ แต่ว่าฉันชอบหวานๆฉันก็จะใส่50
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าฉันเองใส่ตามใจ
ร้านนี้ดีนะคะใส่ตามใจลูกค้า
ใช่ เนาะค่ะเนาะ จ้า นมข้น ใส่เข้าไป ต้องทำการเกลี่ยให้มัน ลงมันหมดเพราะว่าเสียดายของนะคะ เอาเลยเลยเลย โอ้ยเสร็จแล้วนมสดฉันรู้สึกว่ามันยังไม่หวานเลย
อืมฮึ ยังไม่ได้ชิม
แน่ <laughs> อันนี้คือ
โอเค อันนี้ได้แล้วแหละ
ทำกันเทนมลงไปนะคะ อุ้ยน่ากินมากเลย หมายถึงเรานะน่ากิน
จะถึงคนเทนั่นแหละ
เทลงไปนะคะ โกโก้
เรียบร้อ
แล้วเราก็จะตามด้วยฟองนมนะคะ
ย ดูฟองนมน่ากินมาก
ใช่ โอ้ฉันก็ใส่ด้วยดีกว่า โอ้ฟองนมนุ่มเลยนะคะทุกคน นี่เลย แบบนี้เลยจ้า หยุดก่อนนี่นะคะทุกคนทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน่ากินมากเลยโอ้โกโก้น่ากินมากเลยอะซูดูสิฉันทำ
ลาเต้ไม่เอา
หวานหวานน้อยใช่ไหม นี่เราเสียบรอโอ้ยต้องปิดฝาก่อนลืม นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะชิมทำกันชิมให้ดูนะคะ อร่อยมากแม่ อร่อยเกินปุยมุ้ย ใช่ไหมน้องอร่อยไหม
ยังไม่ได้ชิมเลย
โอ้
ยังไม่ได้เลย
40 บาทใช่ไหม